เฮ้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 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมสปอยแหลก วันนี้เนี่ยสปอยแหลกขอนำเสนอภาพยนตร์เรื่อง The Punisher ปี 2004 คลิปนี้เนี่ยเป็นการสปอยแหลก ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดู หรือยังไม่อยากโดนสปอย ผมแนะนำให้กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเก่าไปสักหน่อยสำหรับใครบางคน แต่ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้าง เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างดังในสมัยก่อน และมันก็ยังมีนักแสดงดังๆ เล่นอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพระเอก The Mist หมอกกินคน แล้วก็ตัวร้ายของเรื่องนี้ก็ยังเคยเล่น Pulp Fiction หนังที่โคตรดีของเควินติน ทารันติโน แค่รู้ว่าใครแสดง ผมว่าก็คุ้มที่จะดูสปอยต่อจากนี้แหละครับ หนังเรื่องนี้จะกล่าวถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์ คาสเซิล เจ้าหน้าที่พิเศษที่ทำงานชิ้นสุดท้ายของเขา ก่อนที่จะลาออกไปใช้ชีวิตกับครอบครัว ซึ่งงานสุดท้ายนี้ก็ส่งผลให้เขาต้องสูญเสียทั้งงานและครอบครัว แต่ก็อย่างว่าครับผมแฟรงค์เนี่ยรอดมาได้ แฟรงค์จึงตั้งตนเป็นศาลเตี้ย พร้อมกับไล่ล่าและล้างแค้น และเรื่องราวจะเป็นยังไง เชิญติดตามในคลิปกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะขอแนะนำตัวละครกันสักนิด พระเอกของเราชื่อว่าแฟรงค์ คาสเซิล เป็นสายลับ FBI ที่ล่อขายอาวุธเถื่อนให้กับกลุ่มมาเฟียและแก๊งหัวรุนแรง และอีกหนึ่งตัวละครที่ขาดไม่ได้ นั่นคือตัวร้ายของเรื่องนี้ เขามีชื่อว่าฮาวเวิร์ด เซนต์ เจ้าพ่อมาเฟียรายใหญ่ ผู้มีอิทธิพลทางด้านมืด และไม่เกรงกลัวใครหน้าไหน ฮาวเวิร์ดได้มีเมียหนึ่งคนที่ชื่อว่าลิเวีย และยังมีลูกหัวแก้วหัวแหวนอีก2คน คนที่1ชื่อว่าบ๊อบบี้ คนที่2ชื่อว่าจอห์น เรื่องได้เริ่มขึ้นในคืนคืนหนึ่ง บ๊อบบี้ลูกเจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ได้มาติดต่อซื้อขายอาวุธกับแฟรงค์หรือพระเอกของเรานั่นเอง บ๊อบบี้เนี่ยมีผู้ติดตามมาหนึ่งคน ชื่อว่ามิกกี้ แฟรงค์ได้สวมบทบาทอย่างแนบเนียน โดยการทำท่าทีว่ามาขายอาวุธเถื่อนให้ และมันก็เป็นไปตามแผนครับผม ตำรวจเนี่ยได้บุกเข้ามาจับกลุ่มบ๊อบบี้ โดยแฟรงค์ก็แกล้งทำเป็นหัวเสีย และเหมือนจะขัดขืน โดยการทำท่าทีจะยิงเจ้าหน้าที่ แล้วแฟรงค์ก็โดนวิสามัญแบบปลอมๆ และตายไปในที่สุด เมื่อบ๊อบบี้เห็นเนี่ยก็กลัวสิครับ และด้วยความที่กลัวเนี่ยแหละ บ๊อบบี้เนี่ยมันแกว่งปืนไปมาครับผม บอกว่าผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว จึงทำให้ตำรวจเข้าใจว่าบ๊อบบี้พยายามจะขัดขืน และตำรวจก็ได้ตัดสินใจวิสามัญบ๊อบบี้ในที่สุด คือแฟรงค์เนี่ยตายปลอมครับผม แต่บ๊อบบี้เนี่ยตายจริง จากนั้นมิกกี้ก็ถูกตำรวจจับกุมตัว หลังจากที่แฟรงค์ทำงานเสร็จเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้เจอกับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่ทีมตำรวจได้ฉลองส่งท้ายให้กับแฟรงค์ เพราะงานนี้จะเป็นงานสุดท้ายของเขา และแฟรงค์เนี่ยตัดสินใจที่จะวางมือจากวงการนี้ เพื่อไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข เมื่อเรื่องการตายของบ๊อบบี้ได้ไปเข้าหูฮาร์เวิร์ด เขาเนี่ยก็ได้ไปประกันตัวมิกกี้ออกมา เพื่อจะมาเค้นความจริงว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วใครที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ฮาร์เวิร์ดได้ทำเหมือนจะเก็บนิกกี้ แต่ฮาร์เวิร์ดเนี่ยดันเปลี่ยนใจครับผม ฆ่าคนที่ไม่ยอมดูแลลูกชายเขาแทน
Thank you for that explanation.
สุดท้ายฮาร์เวิร์ดจึงได้รู้ว่าคนที่จัดฉากทั้งหมดขึ้นมีชื่อว่าแฟรงค์ แต่ฮาร์เวิร์ดมันรู้ไม่เท่าไหร่ครับ เมียเขาน่ะสิ โหจี๊บหาย เมียของฮาร์เวิร์ดเนี่ยได้บอกว่า ฉันต้องการให้มันตายทั้งตระกูล เพื่อล้างแค้นให้กับบ๊อบบี้ เมื่อฮาร์เวิร์ดได้ยินเนี่ย ก็จะทำอะไรได้ล่ะครับ ก็ต้องเอออตามเมียสิครับ ตัดมาที่ฉากของแฟรงค์เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวของเขาในวันรวมญาติณเปอร์โตริโกที่หาดหาดหนึ่ง แต่แฟรงค์ไม่รู้เลยว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่แฟรงค์จะได้เห็นทุกคนอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ ทุกคนเนี่ยก็ได้สังสรรค์อย่างสนุกสนาน แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าจะมีกลุ่มนักฆ่าอาวุธครบมือ มาฆ่าพวกเขาทุกคนในวันนี้ และทันทีที่พวกมันมาถึง พวกมันเนี่ยก็ได้สาดกระสุนแบบไม่ยั้งเลย มีเท่าไหร่แม่งใส่ให้หมด พวกมันเนี่ยกราดแบบไม่เลือกหน้าเลยครับ คือพวกมันเหมาหมด ยิงหมด ไม่สนว่าจะเป็นใคร และคนที่พยายามจะหนีเนี่ยก็หนีไม่รอดครับผม เรียกได้ว่าฆ่าล้างโคตรกันเลยทีเดียว แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี ที่ตอนนั้นเนี่ยเมียและลูกของแฟรงค์ไม่ได้อยู่ที่นั่น แฟรงค์ก็เช่นกันครับผม แฟรงค์เนี่ยเขาได้ไปดูปืนเก่าที่พ่อเขาเก็บไว้ เมื่อแฟรงค์ได้ยินเสียงปืน ทันใดนั้นเอง ก็มีบางคนกำลังจะเดินเข้ามายิงแฟรงค์แต่ก็ เมียและลูกของแฟรงค์ได้ขับรถหนี แฟรงค์เมื่อเห็นเมียกับลูกก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ตาม ขับไปขับมาครับผม เมียของแฟรงค์เนี่ยถูกยิงจนรถยางแตก จึงทำให้รถพลิกคว่ำเสียหลัก เมียและลูกของแฟรงค์เนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งหนี เพื่อที่จะไปขึ้นเรือออกจากเกาะ แต่ก็หนีไม่พ้นครับ เมียและลูกของแฟรงค์เนี่ยได้ถูกพวกมันขับรถทับจนตาย เมื่อแฟรงค์เห็นสภาพของคนที่ตัวเองรักตายต่อหน้าต่อตา ก็โกรธเป็นอย่างมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผม สุดท้ายเนี่ย จอห์นลูกชายของฮาร์เวิร์ดได้ยิงกลางอกของแฟรงค์จนล้มลงไปกับพื้น ยังไม่พอครับ พวกมันเนี่ยยังจุดไฟเผาเขาทั้งเป็น จนทำให้แฟรงค์ตายในที่สุด และหนังได้ตัดจบครับผม หลอกหลอกหลอกโชคยังดีครับที่แฟรงค์เนี่ยรอดมาได้ เพราะมีคนแถวนั้นช่วยได้ทันเวลา เมื่อแฟรงค์รักษาตัวจนหายดีแล้ว เขาได้ไปเช่าอยู่ที่พักแห่งหนึ่ง เพื่อใช้เป็นแหล่งกบดาน เพื่อรอวันที่จะแก้แค้น และสิ่งแรกที่แฟรงค์จะทำคือ จับตัวมิกกี้เพื่อมาเค้นหาประวัติการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนในครอบครัวฮาร์เวิร์ดว่าใครไปที่ไหนทำอะไร แล้วเราก็ได้มารู้ภายหลังว่า มิกกี้ก็ไม่ชอบครอบครัวฮาร์เวิร์ดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจร่วมมือกับแฟรงค์โดยการบอกทุกอย่างที่เขารู้ เริ่มต้นด้วยคนแรกฮาร์เวิร์ดเขาเป็นคนที่ชอบตีกอล์ฟเอามากๆ บ้าเงิน บ้าอำนาจ และของที่ฮาร์เวิร์ดหวงที่สุด นั่นคือลิเวีย เมียของเขา รักเมียที่สุดในโลกนั่นเองครับ ลิเวียเนี่ยเป็นคนที่รักสุขภาพมากๆ ชอบเข้าฟิตเนสทุกวันพฤหัสทำเล็บเสร็จ เธอก็มักจะไปดูหนังต่อ ฮาร์เวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่หวงเมียเอามากๆ ถ้าใครไปยุ่งกับเมียของเขา ตายทุกรายครับผม คนต่อไปก็คือจอห์น ไอ้หนุ่มขี้เงียจที่ฟาดสาวเป็นว่าเล่น และคนสุดท้าย เควนติน เขาและฮาร์เวิร์ดเป็นเพื่อนกันมา 20 ปี แต่เขาเนี่ยมีความลับบางอย่างที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้ว่าเขาเป็นเกย์ หลังจากที่แฟรงค์ได้ข้อมูลของทุกคนมาจนครบแล้ว แฟรงค์ก็ได้ไปที่หลุมศพของตัวเอง แล้วใช้รถลากป้ายหลุมศพไปทิ้งที่หน้าสนามกอล์ฟที่ฮาร์เวิร์ดชอบไป พอฮาวเวิร์ดเห็นเนี่ยก็รู้เลยว่าแฟรงค์ยังไม่ตาย หลังจากนั้นแฟรงค์ก็ได้ไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าผ่านมาตั้ง 5 เดือนแล้วทำไมยังจับคนที่ฆ่าลูกเมียผมไม่ได้ ตำรวจเนี่ยก็ทำท่าทางแบบ งึงงงักแฟรงค์ก็รู้ได้ทันทีเลยว่า กฎหมายไม่สามารถลงโทษคนพวกนี้ได้ ฉะนั้นเขาเนี่ยแหละจะเป็นคนลงโทษพวกมันเอง แฟรงค์ได้มุ่งหน้าไปที่ธนาคารของพวกฮาร์เวิร์ดและสั่งให้พนักงานทุกคนนำเงินสกปรกของฮาร์เวิร์ดโปรยทิ้งลงไปด้านล่างเพื่อแจกจ่ายให้กับทุกคนบนท้องถนน และสิ่งต่อไปที่แฟรงค์จะทำคือ ทำให้พวกมันแตกคอกันเอง แฟรงค์รู้จุดอ่อนและความลับของทุกคน ฉะนั้นแฟรงค์เนี่ยจึงได้เริ่มแผนการโดย ขโมยรถของลีเวียไปจอดที่โรงแรม และแฮ็กมือถือเพื่อโทรไปหาควันติน จากนั้นก็นัดควันตินไปที่โรงแรม หากควันตินไม่ยอมมา ภาพของควันตินที่จูบกับผู้ชายอย่างดูดดื่มจะถูกปล่อยไอ้ควันตินเนี่ยก็ได้มาตามนัดครับผม แต่ก็ไม่พบใคร และแฟรงก์ก็ได้ขับรถของลีเวียไปจอดจุดที่ห้ามจอดของโรงแรม เพื่อให้โดนใบสั่งกลับไปยังบ้านของฮาร์เวิร์ด สิ่งที่แฟรงค์พยายามจะทำคือ อยากให้ฮาร์เวิร์ดมันคิดว่าลีเวียเนี่ยแอบมาเจอกับควันติน เพื่อมีอะไรกันที่โรงแรม get ปะครับ ฮาร์เวิร์ดได้ไปถามลูกชายว่าเห็นควันตินไหมจู่ๆไอ้มิกกี้ก็โผล่ขึ้นมาครับผมแล้วบอกว่าผมเห็นควันตินที่โรงแรมเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วนะ และเมื่อฮาร์เวิร์ดลงมาจากบ้านก็เจอกับควันตินและลิเวียที่กำลังคุยกันแบบหัวเราะชอบใจ ฮาร์เวิร์ดก็แกล้งถามควันตินว่าไปไหนมาไอ้ควันตินเนี่ยมันตอบว่าก็อยู่สระน้ำเนี่ยแหละอยู่ใกล้ๆเนี่ย และนั่นแหละครับที่ทำให้ฮาร์เวิร์ดเริ่มไม่เชื่อใจควันตินแล้ว เพราะคำที่ควันตินพูดมันไม่ตรงกับสิ่งที่มิกกี้บอก ตัดมาที่ฉากของแฟรงก์กำลังนั่งกินแฮมเบอร์เกอร์อยู่ จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งมองหน้าแฟรงก์แบบไม่เป็นมิตร มองจนรู้ว่ากูมองอยู่นะ จากนั้นชายแปลกหน้าคนนี้เนี่ยก็ทำท่าเหมือนจะหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่าง แฟรงก์เนี่ยด้วยความที่ไม่ไว้วางใจใครครับผมจึงเตรียมหยิบปืนขึ้นมา แต่ปรากฏว่าชายแปลกหน้าเนี่ยหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่นและร้องเพลง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
ทุยไอชิบหาย ชายแปลกหน้าได้เดินตรงเข้ามาหาแฟรงค์แล้วบอกว่า ฉันจะร้องเพลงนี้ในงานศพนาย เมื่อแฟรงค์ขับรถออกมา ก็ถูกไอ้ชายแปลกหน้าคนนี้นี่แหละครับ ขับรถชนอย่างแรง และลงมายิงปืนลูกซองใส่แบบไม่ยั้ง แต่ยังดีครับผมที่แฟรงค์เนี่ยมีรถหุ้มเหล็กกันกระสุน แฟรงค์ได้ขับหนีมาได้ ขับไปได้ไม่นานครับผม เจอเด็กแม่งวิ่งตัดหน้ารถ จนทำให้รถพลิกคว่ำแฟรงค์เนี่ยก็เกือบจะโดนเก็บแล้วนะครับ แล้วแฟรงค์ก็ได้ใช้สติที่มีทั้งหมด ใช้มีดยิงไปที่คอของมัน จนทำให้ชายแปลกหน้าคนนั้นตายในที่สุด และหนังก็ได้เผยให้เห็นว่า แฟรงค์ได้ไล่ทำลายกิจการทั้งหมดของฮาร์เวิร์ดจนเสียหายไปหลายล้าน จนทำให้ฮาร์เวิร์ดเนี่ยโกรธเป็นอย่างมาก และได้ส่งนักฆ่ารัสเซียไปฆ่าแฟรงค์ แฟรงค์ได้ยินเสียงเคาะห้องก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อนบ้าน เขาเนี่ยก็เลยเปิดประตู แล้วก็ แฟรงก์ก็ได้สู้อย่างสุดแรงแต่ก็สู้ไม่ไหว เพราะว่าตัวนักฆ่าเนี่ยมันใหญ่มาก จึงได้หนีเข้าไปในห้องน้ำและนำระเบิดที่ตัวเองเก็บไว้ปาออกไป แต่นักฆ่ารัสเซียมันดันตีกลับมาหาแฟรงค์เฉยเลย แฟรงค์เนี่ยก็ได้ตกใจครับผมแล้วก็หลบเข้าไปในอ่างน้ำจนทำให้รอดมาได้ สู้กันไปสู้กันมา จนทะลุไปข้างห้อง ไอ้คนข้างห้องมันก็ตกใจใหญ่เลย แฟรงค์เนี่ยก็ได้ใช้โอกาสนี้แหละครับ คว้าน้ำร้อนที่กำลังเดือดๆสาดไปที่หน้าของนักฆ่ารัสเซีย จนทำให้หน้าของนักฆ่ารัสเซียเละไปทั้งหน้า จากนั้นแฟรงค์ก็ได้พุ่งชนอย่างสุดแรง จนตกบันไดกันไปทั้งคู่ สุดท้ายนักฆ่ารัสเซียเนี่ยตายครับผมคอหักตาย แต่แฟรงค์เนี่ยรอดมาได้ แฟรงค์ได้ใช้เวลารักษาตัวอยู่หลายวัน หลังจากที่แฟรงค์หายจากอาการบาดเจ็บ เขาได้แอบเข้าไปในรถของลีเวียตามเคย และโทรไปหาควอนตินให้ออกไปพบอีกครั้ง แฟรงค์จึงได้ใช้โอกาสนี้ขโมยติ่งหูของลีเวีย และแอบเข้าไปในบ้านของควอนตินในขณะที่เขาไม่อยู่ และในเวลาเดียวกัน มิกกี้ก็ได้บอกเรื่องใบเสร็จกับฮาร์เวิร์ดว่าให้จ่ายเลยไหมครับ ฮาร์เวิร์ดเนี่ยมันก็สงสัยสิครับว่าค่าอะไร มิกกี้ก็เลยตอบว่าค่าจอดรถ ฮาร์เวิร์ดก็ถามว่าที่ไหน แน่นอนครับเข้าทางมิกกี้เลย เพราะว่ามันเตรียมกับพระเอกมาแล้ว มิกกี้ก็ได้ตอบว่าที่โรงแรม ฮาร์เวิร์ดก็ยังถามอีกว่าวันไหน มิกกี้ก็ตอบว่าวันพฤหัส โอ้โห ตรงตามแผนที่พระเอกวางไว้ทุกอย่างเลยครับ ฮาร์เวิร์ดเนี่ยจึงได้ขอกุญแจบ้านของควานติน และเมื่อไปถึงก็เจอกับติ่งหูของเมียตัวเองที่อยู่บนเตียงของควานติน คราวนี้แหละครับ ฮาร์เวิร์ดเนี่ยเข้าใจว่ามึงแอบกินตับเมียกูแน่ๆ และในทันใดนั้น ควานตินก็ได้กลับมาพอดี ฮาร์เวิร์ดเนี่ยก็แทงไม่ยั้งเลยครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับว่าฮาร์เวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่ขี้หึงเมียเอามากๆ จึงไม่แปลกใจครับผม ที่เขาจะฆ่าคนที่มาแอบกินตับเมียเขาอย่างไม่ลังเล ซึ่งนั่นก็เป็นตามแผนที่แฟรงค์วางไว้เป๊ะๆ เมื่อฮาร์เวิร์ดกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้จับตัวลิเวียไปสะพานแห่งหนึ่ง ลิเวียเนี่ยก็ได้พยายามอธิบายว่า ควานตินมันเป็นเกย์ แต่ใครจะเชื่อล่ะครับ ถ้าผมเป็นฮาร์เวิร์ดเนี่ยผมก็ไม่เชื่อ ตอนนี้ฮาร์เวิร์ดไม่เชื่อเลยที่ลิเวียพูดอีกแล้ว เขาได้จับลิเวียโยนลงมาจากสะพาน และปล่อยให้ลิเวียถูกรถไฟทับตาย หลังจากที่ฆ่าเสร็จแล้ว ฮาร์เวิร์ดก็อยากไปที่คลับ เพื่อไปดื่มมาร์ตินี่ย้อมใจ เมื่อมาถึงคลับก็ได้เจอกับลูกชายของเขา และฮาร์เวิร์ดก็ยังตั้งค่าหัวของแฟรงค์เป็น 100,000 ดอลลาร์สำหรับคนที่ฆ่าแฟรงค์ได้ และในคืนเดียวกัน แฟรงค์ก็กะจะมาสะสางความแค้นของเขาเช่นกัน เขาได้เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น M4A1 แบบติดลำกล้อง ปืนพก ลูกซอง พูดง่ายๆครับ ว่าเอามาทุกอย่างที่เขามี เพื่อสะสางเรื่องทุกอย่างให้มันจบ อย่างแรกที่แฟรงค์ทำคือนำ C4 ไปติดที่ใต้ท้องรถของทุกคัน เมื่อแฟรงค์เข้ามาในคลับ ก็ได้ฆ่าคนรักษาความปลอดภัย โดยการยิงธนูเข้าไปที่ลำคอ และติด C4 ตรงประตูทางออก เพื่อไม่ให้ใครหนีออกไปได้ และโชคก็เหมือนจะเข้าข้างแฟรงค์ มีคนจากชั้นบนขอแชมเปญให้ส่งขึ้นไปทางลิฟต์ แฟรงค์ก็ตอบตกลง เดี๋ยวจะส่งโกโก้คันขึ้นไปให้ แฟรงค์ได้เอาระเบิดวางลงไปในถังน้ำแข็ง และต่อสายชนวนติดกับขวดแชมเปญ พูดง่ายๆครับ ถ้ามีใครสักคนยกขวดแชมเปญขึ้น ก็จะ หลังจากเกิดการระเบิดขึ้น แฟรงก์ก็ได้ไปไล่เก็บนักฆ่าทีละคน แบบเลือดเย็นสุดๆ ทำอย่างเดียวกันกับที่พวกมันทำกับครอบครัวเขา คือล้างบางที่นี่ให้สิ้นซาก แบบไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดกันอีก เมื่อปืนกลกระสุนหมด เขาก็ได้ใช้ปืนพกยิงแทน เดี๋ยวผมจะขอพูดเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆให้ฟังกันหน่อยนะครับ การจับปืนของแฟรงค์เนี่ยผมขอชื่นชมเลยครับ คือมันเหมือนจริงมากๆเลยเว้ย จับปืนด้วยมือสองข้าง แล้วเอียงตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย เพื่อลดการถีบแรงกระสุนปืน ต่างจากหนังบางเรื่องครับผม ที่พระเอกเนี่ยจะจับปืนแค่ข้างเดียว ถ้าเป็นของจริงเนี่ย ถ้าจับปืนแค่ข้างเดียว เวลายิงปืนจะเด้งขึ้นซ้ายขวา และทำให้ยิงพลาดเป้าเลยนะครับ แต่แฟรงค์สวมบทบาท Punisher ได้ดีมาก จุดนี้เนี่ยผมขอชมเลยครับว่าหนังเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ โอเค พูดจบแล้ว ฮาร์วาร์ดเนี่ยยังไม่ตาย แต่ก็ได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิด และฮาร์วาร์ดก็ได้กระเสือกกระสน วิ่งหนีลงลิฟต์ได้ทันเวลา เมื่อฮาร์วาร์ดลงมาถึงชั้นแรก ฮาร์วาร์ดเนี่ยก็พยายามที่จะหนีออกจากตึก แต่ลูกน้องของเขาเนี่ยดันวิ่งไปเปิดประตูซะก่อน เลยทำให้ระเบิดทำงาน ก็เลย แต่คนที่ซวยที่สุดก็เห็นจะเป็นจอห์นที่ตอนนี้หมดสภาพไม่มีทางสู้ เพราะจอห์นถูกตู้เหล็กทับแขนอยู่ แฟรงก์ก็เลยโชว์ความเมตตาผม โดยการให้ระเบิดกับจอห์นไปหนึ่งลูก และมัดตัวชนวนไว้กับสายไฟ หากจอห์นปล่อยมือแม้แต่นิดเดียว ชนวนก็จะทำงานโดยทันที และใครล่ะครับที่จะถือระเบิดได้เป็นชั่วโมง ฮาร์วาร์ดได้เดินออกจากตึกมาได้สำเร็จ แต่แฟรงก์ก็ตามมาติดๆ และยิงฮาร์วาร์ดลงไปกองกับพื้น และแฟรงก์เนี่ยก็ได้เผยความจริงว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของเขาเอง เมื่อพูดจบแฟรงก์ก็ได้จับฮาร์วาร์ดมามัดที่ท้ายรถ และปล่อยให้รถวิ่งเองด้วยระบบอัตโนมัติ ตอนนี้เหลือเพียงแค่กดปุ่มปุ่มเดียว เพื่อให้ระเบิดทำงาน แฟรงก์ก็ไม่รอช้าสิครับ เมื่อแฟรงก์สะสางเรื่องทุกอย่างเสร็จ เขาก็ปฏิญาณกับตนเองว่าจะฆ่าล้างคนเลวทุกคนให้หมดไป และนั่นแหละครับ คือที่มาของ The Punisher และหนังก็ได้ตัดจบครับผม ความรู้สึกเมื่อผมดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ดูแล้วสนุก ไม่น่าเบื่อ เนื้อเรื่องก็โอเคเลยเว้ย สมเหตุสมผล ไม่ซับซ้อนจนดูยากจนเกินไป ฉากแอคชั่นเนี่ยก็ใช้ได้เลย ยิ่งฉากสุดท้ายนี่คือแบบ โอ้โห สะใจมากครับ และหนังเรื่องนี้สแตนลีย์ก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ เพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในค่ายมาเวลด้วยเช่นกัน แต่ผมเสียดายอยู่อย่างหนึ่งว่ะ คือมันเป็นหนังเก่าเว้ย และภาพของหนังเนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดมาก แต่ยังไงซะ ผมก็ยังแนะนำให้คุณไปดูภาพยนตร์ตัวเต็มอยู่ดี เพราะมันอาจจะมีบางส่วนหรือบางเนื้อหาที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ถ้าคุณชอบคลิปของผมยังไง อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับวันนี้สปอยแหลกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ